สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้มานะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อสำรวจเรื่องราวแนวคิดที่น่าสนใจมากๆจากหนังสือ นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของออกแมนดิโนครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เนื้อหาที่เรามีนี่เหมือนเป็นเอ่อส่วนผสมที่ลงตัวมากๆนะคะ ระหว่างเรื่องเล่าที่เข้มข้น กับการให้บทเรียนชีวิตผ่านหลักการในคัมภีร์โบราณ ซึ่งแบบน่าติดตามมากค่ะ
ครับเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือล้วงลึกเข้าไปในแก่นเรื่องราวชีวิตของตัวเอกคือฮาฟิดนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจหลักการสำคัญ สาม ข้อแรกจากคัมภีร์ที่เขาได้รับมา
อืมค่ะ ที่ว่าด้วยเรื่องการสร้างนิสัย ความรักแล้วก็ความเพียรพยายามนะคะ
ใช่ครับ ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นตำนานได้ยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องเปิดมาที่ฮาฟิดครับ เขาเป็นพ่อค้าที่เอ่อร่ำรวยมากๆ แล้วกำลังส่องกระจกสำริด
ค่ะ
แล้วก็มองเห็นความชราที่มาเยือนตัวเอง ยกเว้นก็แต่แววตาที่ยังดูหนุ่มแน่น เขาเดินผ่านพระราชวังที่แบบโอ่อ่ามากหรูหราเสาโอนิกซ์เพดานเงินทองโต๊ะแกะสลักจากงาช้างอะไรพวกนี้ครับ
อือหือบ่งบอกถึงความสำเร็จระดับสุดยอดของเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วภาพก็ตัดไปที่โกดังสินค้าขนาดใหญ่ของเขาเลยค่ะคือเต็มไปด้วยของล้ำค่าจากทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ
ผ้าขนสัตว์ ผ้าลินิน น้ำผึ้ง พรมจากเอเชียไมเนอร์
ครับ
แล้วก็มีแก้ว มะเดื่อ ถั่วจากดินแดนของเขาเอง สิ่งทอ ยาจากพาไมราเอ่อขิงอบเชย หินมีค่าจากอาระเบีย ข้าวโพด กระดาษหินแกรนิตจากอียิปต์
โอ้เยอะมาก
พรมบาบิโลน ภาพวาดจากโรม รูปปั้นจากกรีซ กลิ่นเครื่องเทศนี่หอมฟุ้งไปหมดเลยค่ะแสดงถึงอาณาจักรการค้าที่ยิ่งใหญ่จริง
อืม จากนั้นฮาฟิดก็เรียกเอราสมุสเอ่อหัวหน้าสมุดบัญชีคู่ใจเขามาถามถึงมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด
ๆ ค่ะ
เอราสมุสก็ประเมินคร่าวๆว่า มีทองคำในคลังนี้ประมาณ เจ็ด ล้านทาเลนต์ สินค้าในโกดังอีกราว สาม ล้านทาเลนต์ โห เจ็ด ล้านทาเลนต์นี่มันมหาศาลขนาดไหนครับ ในยุคนั้น
โอ้โห มหาศาลจริง ๆ ค่ะ คำว่าทาเลนต์นี่เป็นหน่วยวัดน้ำหนัก แล้วก็เป็นหน่วยเงินตราที่ใหญ่มากในสมัยโบราณนะคะ การมีถึง เจ็ด ล้านนี่คือเรียกว่าร่ำรวยระดับประเทศได้เลยค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แสดงว่าฮาฟิดนี่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดแล้วจริง
แต่จุดที่น่าแปลกใจคือฮาฟิดกลับสั่งเอราสมุสครับ ให้หยุดซื้อของเข้าร้าน ขายทุกอย่างทิ้งไปเลย แล้วก็แปลงเป็นทองคำให้หมด
ๆ อ้าว
เอราสมุสนี่ถึงกับอึ้งเลยครับ เพราะว่านั่นมันเป็นปีที่กำไรดีที่สุด
ใช่ค่ะ คือเอรัสมุสคงงงมากนะคะ แต่ฮาฟิดก็ให้เหตุผลว่าเขาแก่แล้วความต้องการก็น้อยลง โดยเฉพาะหลังจากลิชาภรรยาที่เขารักมากได้จากไป
อืม
จุดนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะคะว่าเป้าหมายในชีวิตของเขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว การสะสมความมั่งคั่งอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
ครับ แล้วแผนการต่อไปของเขาก็ยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีก เขาบอกว่าจะแจกจ่ายทรัพย์สมบัติเกือบทั้งหมดเนี่ยให้คนจนในเมืองไปเลย
โห
เก็บไว้แค่พอใช้ชีวิตสบายๆ ส่วนร้านค้าต่างๆ ก็ยกให้ผู้จัดการไปเลย พร้อมเงินรางวัลอีกคนละตั้ง ห้าพัน ทาเลนต์
ให้เยอะมากนะคะ
เป็นรางวัลความภักดี แล้วก็ให้เป็นทุนตั้งตัวใหม่ด้วย
ค่ะ แต่ก็มีข้อแม้เดียวคือ ขอให้เอรัสมุสอยู่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ทำตามสัญญาลับบางอย่างที่เคยให้ไว้เมื่อ สามสิบ ปีก่อน
สัญญาลับ
ใช่ค่ะ โดยจะให้รางวัลเอรัสมุสเป็นทองคำถึง ห้าหมื่น ทาเลนต์ พร้อมยกวังกับโกดังให้อีกด้วย เขาเน้นย้ำเลยนะคะว่ามิตรภาพของเอรัสมุสน่ะมีค่ากว่าสมบัติใด ๆ แล้วก็ชื่นชมที่เอรัสมุสอุทิศชีวิตเพื่อคนอื่นมาตลอด
น่าประทับใจจริง ๆ ครับ พอจัดการเรื่องทรัพย์สินเสร็จเรียบร้อย ฮาฟิดก็พาเอลัสมุสขึ้นไปยังห้องลับบนยอดโดมของวัง
อือหือ
ที่แบบปิดตายมานานกว่า สามสิบ ปีเลยนะครับ มีข่าวลือเยอะแยะเลยว่าข้างในเก็บสมบัติอะไรไว้บ้าง ปีนบันไดเวียนขึ้นไป บรรยากาศคงแบบลึกลับน่าดูนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พอเข้าไปนะคะ ข้างในกลับเกือบจะว่างเปล่าเลยค่ะ มีแค่หีบไม้ซีดาใบเล็ก ๆ วางอยู่เท่านั้นเอง
อ้าว
ฮาฟิดก็เลยเฉยค่ะ ว่านี่แหละคือที่มาของทุกสิ่ง ทั้งความสำเร็จ ความสุข ความรัก ความสงบในใจ ไม่ใช่แค่ความร่ำรวยภายนอกนะคะ เขาบอกว่าต่อให้ห้องนี้เต็มไปด้วยเพชรพลอย ก็เทียบค่าสิ่งที่อยู่ในหีบใบนี้ไม่ได้เลย
แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือม้วนคัมภีร์หนังค่ะ
สุดยอด ความลับทั้งหมดอยู่ในหีบใบเล็ก ๆ นี่เองเหรอครับ แล้วคัมภีร์พวกนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่
ฮาฟิดอธิบายว่าคัมภีร์แต่ละม้วนนะคะ ยกเว้นม้วนแรกจะบรรจุหลักการ กฎหรือความจริงที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นสุดยอดนักขาย สร้างความมั่งคั่งได้ แต่จริงๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ
ครับ
มันคือหลักการใช้ชีวิตเลยก็ว่าได้ ส่วนม้วนแรกสุดนี่สำคัญมากๆ เพราะสอนวิธีที่จะเรียนรู้แล้วก็ซึมซับปัญญาจากม้วนอื่น ๆ ให้ได้ผลดีที่สุดค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงต้องเก็บเป็นความลับมานานขนาดนั้นล่ะครับ ตั้ง สามสิบ ปี
เพราะว่าเขาสาบานไว้ค่ะ ตอนที่ได้รับมอบมา ว่าจะมอบต่อให้คนเพียงคนเดียวที่ถูกเลือกเท่านั้น ซึ่งเขาจะรู้ได้ด้วยสัญญาณบางอย่าง
สัญญาณ
ใช่ค่ะ และคนคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังตามหาสิ่งนี้อยู่ ฮาฟิดก็เลยต้องรอคอยอย่างอดทนมาตลอดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วฮาฟิดได้คัมภีร์พวกนี้มายังไง เรื่องราวมันต้องย้อนกลับไปไกลเลยใช่ไหมครับ สมัยที่เขายังเป็นแค่เด็กเลี้ยงอูฐ
รับมาดูแลเหมือนลูกบุญธรรมเลยค่ะ ตอนนั้นฮาฟิดเป็นแค่คนเลี้ยงอูฐจริง ๆ แต่ว่ามีความทะเยอทะยานสูงมาก
ครับ
เขาไปขอพาทรอสว่าอยากจะเปลี่ยนไปเป็นนักขายค่ะ
อะไรเป็นแรงผลักดันให้เขาอยากเป็นนักขายขนาดนั้นนะครับ จากเด็กเลี้ยงอูฐเนี่ยนะ
คือเขาได้แรงบันดาลใจจากพาทรอสเองค่ะ ที่เคยบอกว่าอาชีพนักขายเนี่ยนำไปสู่ความมั่งคั่งได้ ประกอบกับเขาไปหลงรักลิชา ลูกสาวคนสวยของเศรษฐีคาวเน่
อ๋อ มีเรื่องความรักด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็เลยอยากจะยกระดับฐานะตัวเองให้คู่ควรกับเธออะไรประมาณนั้นค่ะ
พอพาทรอสถามว่าเป้าหมายสูงสุดคืออะไร ฮาฟิดตอบอย่างมุ่งมั่นเลยนะครับ ว่าอยากเป็นพ่อค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด รวยที่สุด และก็เป็นนักขายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
เพื่อดูแลครอบครัว แล้วก็ช่วยเหลือคนยากจนเหมือนที่พาทรอสทำ
ตรงนี้พาทรอสให้ข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาเตือนว่าความร่ำรวยทางวัตถุอย่างเดียวเนี่ย ไม่ใช่เป้าหมายหลักนะ ความสุข ความรัก ความสงบทางใจต่างหากคือความร่ำรวยที่แท้จริง
อืม จริงครับ
เขาบอกว่าเศรษฐีที่คิดถึงแต่มื้อสุดท้าย ก็ไม่ต่างจากขอทานที่คิดถึงแต่มื้อถัดไป นี่เป็นคำเตือนที่สำคัญมากนะคะ สอดคล้องกับปรัชญาในคัมภีร์เลยว่า ความสุขที่แท้จริงมาจากข้างในไม่ใช่แค่เงินทอง
ครับ
แต่เขาก็เห็นไฟฝันในตาฮาฟิดนะคะ แล้วก็ยอมให้โอกาสลองดู
แต่พาทรอสก็ไม่ได้สอนวิชาขายให้ง่าย ๆ เลยใช่ไหมครับ เขาให้บททดสอบก่อน
ถูกต้องค่ะ เขาเตือนก่อนเลยว่าชีวิตนักขายมันไม่ง่ายนะ มันโดดเดี่ยว ต้องสู้ ต้องเจอความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนเลย คนที่สำเร็จจริง ๆอ่ะมีน้อยมาก
อืม
แต่จุดสำคัญที่เขาเน้นคืออุปสรรคจำเป็นต่อความสำเร็จค่ะ ทุกครั้งที่สู้ที่แพ้มันจะลับคมทักษะ ความกล้า ความอดทนทำให้เราเก่งขึ้น หรือไม่ก็ยอมแพ้ไปเลย
เหมือนดาบที่ต้องลับคม
พาทรอสยังเตือนเรื่องความเหงา แล้วก็สิ่งล่อใจต่างๆ ด้วยนะคะ
แล้วบททดสอบแรกคืออะไรครับ
พาทรอสให้ฮาฟิดเอาเสื้อคลุมสีแดงสวยตัวหนึ่งค่ะ เรียกว่าอาเบยา ที่ทออย่างดีจากขนแพะ ย้อมสีแดงจากรากแมดเดอร์ มีสัญลักษณ์ดาวของโทลา ช่างฝีมือ แล้วก็สัญลักษณ์วงกลมในสี่เหลี่ยมของพาทรอส
ครับ
ให้เอาไปขายที่หมู่บ้านเบธเลเฮม ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ยากจน ที่นักขายคนอื่นมักจะมองข้ามไปเลย ทั้งๆที่พาทรอสบอกว่าเคยขายได้เยอะที่นั่นเมื่อนานมาแล้ว
ตั้งราคาไว้แค่หนึ่งดีนาร์ เงินให้ฮาฟิดเอาเงินนี้กลับมาให้ได้ ส่วนที่เกินก็เป็นค่านายหน้าของเขาไป แล้วก็ให้คำคมสำคัญติดตัวไปด้วย อันนี้ผมจำได้
ใช่ค่ะ ประโยคเด็ดเลยคือ ความล้มเหลวจะไม่มีวันตามทัน หากความมุ่งมั่นที่จะสำเร็จนั้นแข็งแกร่งพอ
Failure will never overtake you if your determination to succeed is strong enough.
ใช่ค่ะคำพูดนี้คมคายมากเหมือนเป็นแก่นเรื่องเลยนะคะ
แล้วฮาฟิดทำสำเร็จไหมครับที่เบธเลเฮม ดูท่าจะยากนะครับ หมู่บ้านยากจนขายของแพง
ไม่ง่ายเลยค่ะ เขาใช้เวลาหลายวันเลย โดนปฏิเสธตลอด จนเริ่มสงสัยในความสามารถตัวเองแล้ว คิดวนไปวนมาว่าทำไมไม่มีใครฟังเราเลยทำไมเขาปิดประตูใส่หน้า
พอเลยสิครับ
ค่ะ จะเอาชนะความกลัวเวลาเข้าใกล้ประตูบ้านคนอื่นได้ยังไง เกือบจะถอดใจกลับไปเลี้ยงอูฐแล้วค่ะ
แต่แล้วอะไรทำให้เขาสู้ต่อครับ
ความคิดถึงลิชาค่ะ
อ๋อ พลังใจ
ใช่ค่ะทำให้เขามีกำลังใจฮึดสู้ว่าจะลองอีกวัน เขาคิดว่าถ้าทำสำเร็จใน สี่ วันได้ ต่อไปก็ต้องทำให้ได้ใน สาม วัน สอง วัน หรือขายได้หลายตัวในชั่วโมงเดียว คืนนั้นเองค่ะที่เรื่องมันพลิกผัน
เกิดอะไรขึ้นครับ
เขาไปนอนในถ้ำที่ผูกลาไว้ค่ะ แล้วก็เจอครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่ แล้วก็ทารกแรกเกิดอยู่ในนั้นด้วย ความหนาวเหน็บเลย ทารกน้อยนอนอยู่ในรางหญ้า มีแค่ผ้าเก่าๆของพ่อแม่คลุมไว้
โห น่าสงสารมาก แล้วฮาฟินทำยังไงต่อครับ
ตอนแรกเขาก็ลังเลนะคะ มองทารกน้อยที่เหมือนจะยิ้มให้ เขานึกถึงลิชาขึ้นมา แล้วก็เห็นแม่เด็กตัวสั่นด้วยความหนาว
ครับ
สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเอาเสื้อคลุมสีแดงล้ำค่าตัวนั้นที่เขารู้จักทุกเส้นใยเลยนะคะ ห่มให้ทารกน้อยไปเลย
โอ้โห คือให้ไปเลยเหรอครับ ทั้งที่เป็นของชิ้นเดียวที่ต้องเอาไปขาย
ใช่ค่ะ ให้ไปเลยทั้งๆที่มันคือของชิ้นเดียวที่เขาต้องเอาไปขายเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เป็นการกระทำที่แบบว่าเหนือความคาดหมายมากจริง ๆ ค่ะ
กล้ามากจริง ๆ ครับ นี่เป็นการกระทำที่สำคัญมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ และการกระทำนี้สำคัญมากจริง ๆ ตอนที่เขาเดินออกจากถ้ำนะคะ รู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลวสิ้นดีเลย เพราะให้เสื้อไปแทนที่จะขายได้ เขาก็สังเกตเห็นดาวดวงหนึ่งสว่างเป็นพิเศษอยู่เหนือถ้ำนั้นพอดี
ดาวดวงนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งดาวดวงนี้เองค่ะ ที่เป็นสัญญาณสำคัญมาก
เหลือเชื่อ ดาวตามมาถึงกองคาราวานเลยเหรอครับ
ๆ ค่ะ ดาวดวงนั้นสว่างมากจนพาทรอสที่มองอยู่ ถึงกับขยับตัวไม่ได้เลยนะคะ พอฮาฟิดกลับมา พาทรอสก็ถามเรื่องที่เบธเลเฮมทันทีเลย
ครับ
พอฮาฟิดเล่าเรื่องทั้งหมดรวมถึงการให้เสื้อคลุมกับทารก พาทรอสก็รู้ทันทีเลยค่ะว่า นี่แหละคือสัญญาณที่เขารอมานาน
อ๋อ ที่เคยบอกไว้
ใช่ค่ะ การกระทำที่ไม่เห็นแก่ตัวของฮาฟิดบวกกับดาวประหลาดดวงนั้นทำให้เขามั่นใจว่าฮาฟิดคือคนที่ใช่ คือผู้ถูกเลือกให้รับมอบคัมภีร์ต่อจากเขา พาทรอสบอกฮาฟิดว่าเจ้าได้ไม่ล้มเหลว
โอ้ ในที่สุดความลับก็คลี่คลาย แล้วการส่งมอบคัมภีร์เกิดขึ้นยังไงครับ ตอนนั้นพาทรอสก็ใกล้จะ
ใช่ค่ะ หลายสัปดาห์ต่อมา พอกองคาราวานกลับถึงพาไมลา พาทรอสซึ่งป่วยหนักใกล้ตายแล้ว ก็เรียกฮาฟิดมาพบค่ะ แล้วก็มอบหีบไม้ซีดาที่มีม้วนคัมภีร์ให้ พร้อมเงินทุนอีก หนึ่งร้อย ทาเลนต์
ครับ
แล้วก็เล่าที่มาให้ฟังว่าได้มาจากนักเดินทางชาวตะวันออกที่เคยช่วยชีวิตไว้จากพวกโจรค่ะ
แล้วมีเงื่อนไขอะไรในการรับมอบไหมครับ
มี สาม ข้อสำคัญค่ะ หนึ่ง คือต้องทำตามวิธีในคัมภีร์ม้วนแรก เป๊ะๆเลยนะคะ ในการเรียนรู้ม้วนอื่นๆ
ครับ
สอง คือต้องแบ่งรายได้ครึ่งหนึ่งให้คนยากจนเสมอ
แบ่งครึ่งเลย
ใช่ค่ะ และ สาม คือ ห้ามแบ่งปันคัมภีร์ให้ใครเด็ดขาด จนกว่าจะเจอผู้ถูกเลือกคนต่อไป พร้อมสัญญาณเหมือนที่เขาเจอฮาฟิดพร้อมดาวดวงนั้น
อือหือ
และคนคนนั้นถ้าเขาต้องการนะคะ ถึงจะสามารถเผยแพร่ความลับนี้สู่โลกได้
เป็นพันธสัญญาที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ แล้วพาทรอสก็อวยพรให้ฮาฟิด
ใช่ค่ะ อวยพรให้เขาสำเร็จได้ครองรักกับลิชา แล้วก็ย้ำประโยคเดิมอีกครั้ง ความล้มเหลวจะไม่มีวันตามทัน หากความมุ่งมั่นที่จะสำเร็จนั้นแข็งแกร่งพอ เป็นการส่งต่อทั้งปัญญาแล้วก็กำลังใจค่ะ
ซึ้งมากครับ จากนั้นฮาฟิดก็เดินทางไปดามัสกัสเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ตามคำแนะนำ แต่พอไปถึงตลาดที่แบบวุ่นวายมาก เห็นพ่อค้าเก่งๆ เยอะแยะ เขาก็เกิดความกลัวขึ้นมาอีก
ใช่เลยค่ะ ความสงสัยในตัวเองมันกลับมาอีกครั้ง เรามันแค่เด็กเลี้ยงอูฐจะไปสู้คนเก่งๆ พวกนี้ได้ยังไง เขารู้สึกท้อแท้มาก คิดว่าคงทำให้พาทรอสผิดหวังอีกแล้ว
แต่เราก็มีเหตุการณ์เล็กๆ ที่จุดประกายเขาอีกครั้งใช่ไหมครับ เกี่ยวกับนก
ใช่ค่ะ เช้าวันต่อมา เขานอนตื่นมาได้ยินเสียงนกร้อ ก็พบว่ามีนกกระจอกตัวเล็กๆ ค่ะ บินเข้ามาทางช่องหน้าต่างแคบๆ มาเกาะบนหีบคัมภีร์ที่เขาเปิดทิ้งไว้
ครับ
แล้วก็เข้ามาจิกกินขนมปังจากมือเขาอย่างไม่กลัวเลย ทั้งที่นกตัวอื่นข้างนอกพอเขาขยับนิดเดียวก็บินหนีหมด
นกตัวเล็กๆ นี่เหมือนมาให้กำลังใจเลยนะคะ
เหมือนเป็นสัญญาณเตือนใจอีกครั้ง ว่าอย่ายอมแพ้
ถูกต้องค่ะ มันทำให้ฮาฟิดนึกถึงคำพูดของพาทรอสเรื่องความมุ่งมั่นขึ้นมา เขาเลยรวบรวมความกล้าเปิดคัมภีร์ม้วนที่หนึ่งที่เขียนว่า The Scroll Marks I ซึ่งดูเก่าที่สุด แล้วก็เริ่มอ่านครับ ส่วนนกตัวนั้นก็หายไปแล้ว
เอาละครับ มาถึงหัวใจสำคัญกันแล้ว หลักการจากคัมภีร์สามม้วนแรกที่เปลี่ยนชีวิตฮาฟิดมีอะไรบ้างครับ ผู้เชี่ยวชาญช่วยอธิบายหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ คัมภีร์ม้วนที่หนึ่งวันนี้ข้าพเจ้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ Today I begin a new life
เริ่มต้นชีวิตใหม่
ใช่ค่ะ แก่นของมวลนี้คือการเกิดใหม่เลยค่ะ สลัดผิวเก่าที่เต็มไปด้วยความล้มเหลว ความกลัว บาดแผลต่างๆ ทิ้งไป เหมือนเราเกิดใหม่ในไร่องุ่นแห่งปัญญา ที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวผลจากนักปราชญ์รุ่นก่อน
อืม หลักการสำคัญที่สุดของมวลนี้คือ ข้าพเจ้าจะสร้างนิสัยที่ดีและยอมเป็นทาสของมัน
ๆ สร้างนิสัยที่ดี แล้วเป็นทาสของมัน
ใช่ค่ะ เพราะว่านิสัยนี่แหละคือตัวตัดสินความสำเร็จหรือความล้มเหลว นิสัยแย่ๆ ก็คือประตูสู่หายนะ เราต้องทำลายนิสัยเก่าที่ไม่ดีทิ้งไป แล้วก็สร้างร่องใหม่ที่ดีกว่าขึ้นมาแทนค่ะ
แล้วจะสร้างยังไงครับ
วิธีกรรมหรือ how to ที่สำคัญมากจากม้วนนี้คือ ต้องอ่านคัมภีร์ทีละม้วนเป็นเวลา สามสิบ วันเต็มๆ ค่ะ
สามสิบ วัน
ใช่ค่ะ โดยอ่านเงียบๆ ตอนเช้า อ่านเงียบๆ ตอนกลางวัน แล้วก็อ่านออกเสียงดังๆ ตอนกลางคืนก่อนนอน
โห การอ่านซ้ำๆ สามสิบ วันนี่ ฟังดูเหมือนต้องใช้ความอดทนสูงมากเลยนะครับ มีเทคนิคอะไรไหมให้ทำตามได้จริง หรือว่ามันมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่
คัมภีร์เน้นเลยค่ะว่าห้ามขาดแม้แต่วันเดียวนะคะ เพราะวันนั้นจะสูญเปล่าไปเลย การทำซ้ำๆนี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับ มันจะฝังหลักการลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา
จิตใต้สำนึก
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่ทรงพลังมาก ไม่เคยหลับ สร้างความฝัน แล้วก็ทำให้เราทำบางอย่างไปโดยไม่รู้ตัว พอเราทำซ้ำๆ จนมันกลายเป็นนิสัย การกระทำที่ดีนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องง่าย แล้วก็น่าทำไปเอง เหมือนการตั้งโปรแกรมจิตใจเราใหม่เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการสร้างระบบอัตโนมัติให้ตัวเองทำแต่สิ่งดีๆ นั่นเอง คือทำจนชินไปเลย แล้วมวลที่สองล่ะครับ ว่าด้วยเรื่องอะไร
คัมภีร์ม้วนที่สองข้าพเจ้าจะทักทายวันใหม่นี้ด้วยรักในหัวใจ I will greet this day with love in my heart
ความรัก
ใช่ค่ะ ม้วนนี้บอกว่าความรักคือสุดยอดความลับของความสำเร็จเลย เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการเปิดใจคนอื่น แข็งแกร่งกว่ากำลังใดๆทั้งหมด แล้วก็ยังเป็นเกราะป้องกันความเกลียดชัง ความโกรธ ความท้อแท้ที่จะเข้ามาทำร้ายเราด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วจะใช้ความรักยังไง
หลักปฏิบัติก็คือต้องมองทุกสิ่งด้วยความรักค่ะ รักทั้งแสงสว่างและความมืด รักทั้งอุปสรรคและรางวัล รักผู้คนทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู คนดีคนร้าย คนรวยคนจน
รักศัตรูด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ต้องฝึกพูดแต่คำชื่นชม หลีกเลี่ยงการนินทาว่าร้าย
ครับ
และที่สำคัญมากๆ คือต้องรักตัวเองด้วยนะคะ ดูแลร่างกายให้สะอาดแข็งแรง เติมสมองด้วยปัญญา เติมจิตวิญญาณด้วยการใคร่ครวญ ไม่ปล่อยให้ใจขุ่นมัว แต่ให้แบ่งปันความรักให้มันเติบโตแล้วก็อบอุ่นโลกใบนี้
อืม
แล้วไม่เจอใครก็ตามนะคะ ให้พูดในใจเสมอว่า ข้าพเจ้ารักท่าน ถึงแม้จะพูดในใจแต่พลังงานนั้นมันจะฉายออกมาทางแววตา รอยยิ้มแล้วก็น้ำเสียงของเราเองค่ะ
หลักการรักศัตรูนี่ฟังดูดีนะครับ แต่ทำจริงนี่ผมว่ายากมากเลยนะครับ มันขัดกับธรรมชาติเรามากๆ จะเริ่มฝึกยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือคัมภีร์ไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะคะ แต่บอกว่ามันทำได้ค่ะ มันคือการฝึกมุมมองแล้วก็ควบคุมอารมณ์ภายในของเรา เริ่มจากการมองหาข้อดีเล็ก ๆ น้อย ๆ ในตัวคนที่เราอาจจะไม่ชอบ หรืออย่างน้อยก็เข้าใจในความเป็นมนุษย์ของเขา
อืม พยายามมองในแง่ดี
ใช่ค่ะ แล้วการกล่าวคำว่าข้าพเจ้ารักท่านในใจบ่อยๆ เนี่ย มันช่วยปรับคลื่นความคิดของเราไม่ให้จมอยู่กับความเกลียดชังได้จริง ๆ ค่ะ มันเป็นการฝึกฝนที่ต้องทำซ้ำๆเหมือนหลักการในม้วนแรกเลย
เป็นการฝึกใจที่ท้าทาย แต่ก็ดูทรงพลังมากครับ แล้วมวลสุดท้ายมวลที่ สาม ว่าด้วยอะไรครับ
คัมภีร์ม้วนที่ สาม ข้าพเจ้าจะพากเพียรจนกว่าจะสำเร็จ I will persist until I succeed
ความภาคเพียร
ใช่ค่ะ ม้วนนี้จะปลุกพลังนักสู้ในตัวเราเลยค่ะ เปรียบตัวเองเหมือนกระทิงที่ไม่กลัวหอก เหมือนสิงโตที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมอยู่ในฝูงแกะ ปฏิเสธชะตากรรมแห่งความล้มเหลวไปเลย
ครับ
หลักการก็คือชีวิตเนี่ยทดสอบเราทุกวัน ความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่จุดเริ่มต้นนะคะ แต่อยู่ที่ปลายทาง แม้ว่าจะล้มเหลวนับพันครั้งแต่ความสำเร็จอาจจะรออยู่แค่ก้าวต่อไปเท่านั้น เราจะไม่มีวันรู้เลยถ้าเราหยุดเดิน
อย่าหยุดเดิน
ใช่ค่ะ วิธีปฏิบัติคือก้าวต่อไปเสมอทีละก้าวอย่าหยุด ชอบการเปรียบเทียบกับต้นโอ๊กหรือหยดน้ำมากเลยค่ะ
ครับ ผมก็ชอบ
มันเห็นภาพเลยนะคะว่าความพยายามเล็กๆ แต่ต่อเนื่องเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เหมือนการฟันต้นโอ๊กทีละนิด สุดท้ายมันก็โค่นลงได้ หรือหยดน้ำที่กัดเซาะหินจนเป็นรูได้
ต้องใช้เวลาแต่สำเร็จได้
ใช่ค่ะ ต้องกำจัดคำว่า เลิกทำไม่ได้ ล้มเหลว เป็นไปไม่ได้ หมดหวัง ออกไปจากความคิดเลยค่ะ เพราะมันเป็นคำของคนขี้แพ้ค่ะ
ครับ
และให้ใช้กฎแห่งค่าเฉลี่ยค่ะ ทุกครั้งที่ล้มเหลวในการขาย มันคือการเพิ่มโอกาสสำเร็จในครั้งหน้า ทุกคำปฏิเสธเน่ทำให้เราเข้าใกล้คำตอบรับเย่มากขึ้น ทุกโชคร้ายมีเมล็ดพันธุ์แห่งโชคดีซ่อนอยู่เสมอ ต้องพยายามอีกครั้งเสมอเมื่อสิ้นสุดวัน อย่าจบวันด้วยความพ่ายแพ้เด็ดขาด
แล้วก็อย่าเหลอกับความสำเร็จเดิมๆ
ถูกต้องค่ะ อย่าให้ความสำเร็จของเมื่อวานทำให้เราขี้เกียจในวันนี้ด้วย
ฟังแล้วฮึกเหิมมากครับ สรุปแล้วเราได้เห็นการเดินทางอันน่าทึ่งของฮาฟิดนะครับ จากเด็กเลี้ยงอูฐที่แทบไม่มีอะไรเลย กลายมาเป็นผู้ที่กำลังจะยิ่งใหญ่ โดยการชี้นำบททดสอบ แล้วก็ปัญญาจากคัมภีร์โบราณเหล่านี้
ใช่เลยค่ะ หลักการสำคัญ สาม ข้อที่เราเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ พลังของการสร้างนิสัยที่ดีจากม้วนที่ หนึ่ง นะคะ แล้วก็พลังพื้นฐานของความรักจากม้วนที่ สอง และความจำเป็นของความภาคเพียรอย่างไม่ย่อท้อจากม้วนที่ สาม
ครับ
ทั้งหมดนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากข้างใน ทัศนคติ ความคิด การกระทำแล้วผลลัพธ์ภายนอกที่ยิ่งใหญ่มันจะตามมาเอง
น่าคิดตามมากครับ ทิ้งท้ายกันด้วยคำถามนี้แล้วกันนะครับ ในเมื่อคัมภีร์เหล่านี้เน้นว่าการเปลี่ยนแปลงภายใน ทางนิสัย ทัศนคติ ความรัก ความเพียรเนี่ย คือกุญแจสู่ความสำเร็จภายนอกจริง ๆ ลองนึกภาพตามดูนะครับว่า ถ้าคนคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นใครทำอาชีพอะไรก็ตาม ลองนำหลักการเพียงข้อเดียว จากคัมภีร์นี้ไปปฏิบัติอย่างจริงจัง มีวินัยทุกวัน อย่างการอ่านซ้ำๆสามสิบ วันตามวิธีที่บอกเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะสามารถเริ่มเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคนคนนั้นได้อย่างไรบ้างครับ